สวัสดีครับ วันนี้วิดีโอจะเป็นภาษาไทยนะครับ ผมเพิ่งเข้ามาถึงในป่านะครับ จะลงไปหาที่นั่งเล่าเรื่องให้ฟังนะครับ วันนี้จะ พูดถึงเรื่อง ใช้คำภาษาอังกฤษ ที่เป็นคำว่า almost นะครับ เดี๋ยว ผมไปหาที่นั่งก่อนนะครับวิวตารางสวยไหมครับ เข้ามาอยู่ในป่าเลย ธรรมชาติดี วันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องใช้คำศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับคำว่า almost ตั้งแต่ผมมาประเทศไทย 31 ปีที่แล้ว คือผมฟังวิทยุที่เขาพูดถึงเรื่องอากาศว่า อากาศจะเป็นยังไง สมัยนั้นผมอยู่กรุงเทพ และ เขาใช้คำว่า almost ค่อนข้างจะใช้ผิดนะครับ เขาจะ ตัวอย่างนะครับ เขาจะบอกว่า Bangkok will be almost raining ไม่ถึงว่าคือ ที่ที่เขาตั้งใจจะพูดก็คือ แทบจะทุกที่ในกรุงเทพจะฝนตก แต่พอเขาใช้คำว่า almost เขาใช้ผิดนะครับ ความหมายออกมาว่า ฝนเกือบจะตกทุกที่ เกือบจะตกแต่ไม่ตก เขาหมายความว่าอย่างนั้นนะครับ คือที่ที่เขาใช้คำ almost ใช้ผิดนะครับ almost ก็แปลว่า เกือบจะ เกือบจะ almost เกือบจะ และ ถ้าจะบอกว่า almost all แทบจะทั้งหมด แทบจะทั้งหมด almost all และสำเนียงอังกฤษก็คำว่า all ก็ออกเสียงในคอนะครับ คือถ้าเป็นสำเนียงอเมริกันจะฟังง่ายกว่า จะบอกว่า almost all all จะเป็นเสียงออกมาแตกต่างนิดหนึ่งคือ all สำเนียงอังกฤษก็จะเข้าใจยากนะครับ จะฟังยากหน่อยหนึ่งครับ ก็เหมือนถ้าเป็น สระ ในภาษาอังกฤษแล้วก็ตามด้วย L สองตัว ก็ เช่น call call ถ้าออกสำเนียงอเมริกัน call จะฟังอังกฤษฟังยากกว่านะครับ ถ้ากองสั้นหน่อยหนึ่งนะครับ ผมนั่งอึดอัดหน่อยหนึ่งขอโทษด้วยนะครับ คือ all แล้วก็ call แล้วก็ wall คือฟังยากนิดหนึ่งแต่ถ้าเป็นสำเนียงอเมริกันจะบอกว่า all แล้วก็ call แล้วก็ wall จะเสียงต่างกัน โอเค วิดีโอนี้ก็คือ almost นะครับ อย่าลืมถ้าจะบอกว่าแทบจะทั้งหมดก็ต้องใช้คำว่า almost all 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 โอเคจำเอาไว้นะครับ สวัสดีครับ